ขณะที่ผู้หญิงกำลังกินบาร์บีคิว เธอโดนขวดเหล้าจากโต๊ะข้างๆหล่นใส่ โดยไม่ตั้งใจ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการเปิดมิติพลังพิเศษโดยบังเอิญ ที่นี่ไม่เพียงแต่มีพืชผลทางการเกษตรที่เติบโตเองได้อัตโนมัติ แต่ยังมีทรัพยากรที่ใช้ไม่มีวันหมดอีกด้วย ใครจะรู้ว่าในวินาทีถัดมา จู่ๆแขนของเธอก็เจ็บขึ้นมา พอเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง กลับพบว่าตัวเองข้ามเวลามาอยู่ในยุคโบราณ และยังได้เจอชายหนุ่มสุดหล่อที่หล่อแบบไม่มีที่ติ หล่อจริงๆ เลย หลังจากสอบถามก็ได้รู้ว่าชายหล่อกลับกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตของเธอ เมื่อเจ้าของร่างเดิมออกไปข้างนอกกับคุณหนู พวกเขาถูกโจรภูเขาโจมตี คุณหนูเพื่อป้องกันตัวเอง ผลักเด็กสาวออกไปเพื่อรับดาบแทน เด็กสาวถูกฟันที่แขนโดยไม่ตั้งใจ กลิ้งตกหน้าผาและหมดสติ ได้รับการช่วยเหลือจากชายที่ผ่านมาล่าสัตว์ เห็นผู้ชายบาดเจ็บสาหัส ผู้หญิงเสนอที่จะช่วยทำแผลให้เขา แต่กล้ามเนื้อที่บาดเจ็บของเขาเริ่มเน่าเสียแล้ว จำเป็นต้องขูดเนื้อที่เน่าออก ถ้ามียาฆ่าเชื้อก็คงดี ผู้หญิงเพิ่งคิดถึงเรื่องนี้ ยาฆ่าเชื้อก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ ที่แท้ความคิดสามารถควบคุมได้ หยิบของในพื้นที่เก็บของ ไม่มีเวลาคิดมาก หญิงสาวรีบทำแผลให้ชายหนุ่มก่อน เมื่อรู้ว่าหญิงสาวไม่มีที่ไป ชายหนุ่มจึงเชิญเธอไปพักที่บ้านของเขาก่อน หญิงสาวนึกถึงเรื่องบุตรสาวเจ้าเมืองถูกลักพาตัว เธอในฐานะสาวใช้ถูกจับตัวไป จุดจบของเธอคงจะน่าสังเวชมาก ดังนั้น เธอจึงตามผู้ชายที่ดูไม่น่าจะเป็นคนเลว กลับบ้านไป แม่ของผู้ชายทำบะหมี่ชามใหญ่ให้เธอ แล้วถามว่าเธอยังมีญาติที่บ้านอยู่ไหม เธอแต่งเรื่องชีวิตที่น่าสงสารขึ้นมา แม่ถามว่าเธอมีแผนอะไรต่อไป เด็กสาวบอกว่าจะออกไปดูข้างนอกก่อน หาบ้านอยู่สักหลัง มีพื้นที่ในมือ ยังมีความรู้ด้านการแพทย์ แค่ข้ามเวลาเท่านั้น ควบคุมได้ ตอนนี้โลกนี้วุ่นวายมาก เธอเป็นผู้หญิงคนเดียว ไม่ค่อยปลอดภัย หญิงชราพูดขึ้น ให้เธอแต่งงานกับลูกชายที่ล่าสัตว์ของตัวเอง ไม่คาดคิดว่าแม่ของชายคนนั้น กลับอยากได้ผลประโยชน์โดยไม่ลงทุนอะไรเลย แม้ว่าเด็กสาวจะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์การแต่งงานในยุคโบราณ แต่เธอก็รู้เรื่องสินสอดเบื้องต้น เมื่อชายคนนั้นได้ยินก็รีบพาแม่ของตัวเองออกไป จากนั้นไปหาหญิงสาว บอกเธอว่าอย่าใส่ใจกับคำพูดของแม่ พรุ่งนี้จะพาเธอไปที่ศาลอำเภอ เอกสารทะเบียนบ้าน ยังไงก็ต้องหาญาติของเธอเจอ หญิงสาวเห็นว่าเธอไม่เพียงพึ่งพาได้ แต่ยังรู้จักกาลเทศะมาก แถมหน้าตาของเขายังหล่อแบบไร้ที่ติ ในใจคิดว่าถ้าได้แต่งงานกับเขา ก็คงไม่แย่เท่าไหร่ แต่พอถึงตัวเมือง เธอก็เห็นว่าทั่วทั้งถนนเต็มไปด้วยภาพประกาศจับเธอ เธอถูกคนเดินชนเข้า แล้วบังเอิญล้มลงในอ้อมแขนของชายคนนั้น ผู้หญิงฉวยโอกาสถามผู้ชาย ว่าเขายินดีจะแต่งงานกับเธอไหม ผู้ชายบอกเธอว่าอย่ารู้สึกลำบากใจ เพราะคำพูดของแม่เขา การช่วยเขาไม่ได้หมายความว่าเธอต้องการให้เขาตอบแทน มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง คุณยินดีจะแต่งงานกับฉันไหม ฉันคิดว่าฉันจะแต่งงานกับคุณ ฉันจะแต่งงานกับคุณ แม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กกำพร้า ลูกชายยังต้องใช้เงินสิบตำลึงเพื่อแต่งงานกับเธอ แม่พูดทันทีว่า เงินในบ้านทั้งหมดให้พี่ชายคนรองไปแต่งงานแล้ว บอกให้เขารออีกสองปี เงินที่เขาหาได้จากการล่าสัตว์เมื่อปีที่แล้ว ก็เกินสิบตำลึงไปนานแล้ว ในเมื่อแม่ไม่ให้ เขาก็พาเด็กผู้หญิงไปอยู่ที่บ้านเก่าของย่าที่ทิ้งไว้ เด็กผู้หญิงรู้ว่า ผู้ชายเพราะเธอทะเลาะกับคนในครอบครัว และสาบานว่าจะให้เธอมีชีวิตที่ดี จะไม่ให้ลำบากเลยสักนิด เขาตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเล แต่ใครจะรู้ ระหว่างทางกลับถูกพ่อของผู้ชายขวางไว้ พ่อกลัวว่าผู้ชายจะถูกผู้หญิงหลอก ไม่มีใครรู้สถานการณ์จริงของเธอ กลัวว่าลูกชายจะมีปัญหาในอนาคต ผู้ชายยืนยันว่าเขาคิดอย่างรอบคอบแล้ว และเขาไม่กลัว เขาไม่อยากได้อะไรมาเปล่าๆ หรือให้ผู้หญิงต้องเสียเปรียบแต่งงานกับเขา พอเห็นเขามุ่งมั่นขนาดนี้ ก็เลยบอกว่าจะช่วยหาทางเรื่องสินสอด นอกจากสินสอดสิบตำลึงเงิน เขายังต้องเตรียมกำไลเงินให้พี่สะใภ้เหมือนกับที่พี่ชายคนโตและคนรองเคยให้ ภรรยาของเขาก็ต้องมีเหมือนกัน หลังจากนั้นพ่อก็หยิบเงินยี่สิบตำลึงให้เขา เป็นค่าสินสอดและค่าแต่งงาน พอดีว่าพี่ชายคนที่สองที่แอบอยู่หน้าประตูได้ยินเข้า เขาก็รีบไปฟ้องแม่ทันที พ่อให้เงินน้องสามตั้งยี่สิบตำลึงเชียวนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ ฮึ